สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะ มี FC นะคะเรียกร้องเข้ามานะว่าให้ป้าหมูทำไวน์แตงโมให้ดูหน่อยนะคะวันนี้นะคะป้าหมูก็เลยจะนำแตงโมมาทำไวน์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะเห็นไหมคะ วันนี้ป้าหมูได้แตงโมสดมากเลยนะ อันนี้1 กิโลนะคะ ป้าหมูซื้อลูกนี้มาเกือบ3 โลนะอันนี้ใช้แค่ครึ่งลูกนะคะ ครึ่งลูกก็ประมาณโลหนึ่งนะ วันนี้เราจะใช้น้ำ3 ลิตรนะคะ เป็นน้ำดื่มสะอาดนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นหัวใจหลักสำคัญนะที่จะช่วยเพิ่มความอร่อยให้กับไวน์แตงโมนะคะก็คือ น้ำผลไม้ไซรัปเข้มข้นรสแตงโมนะคะของยี่ห้อติ่งฟงนะ นี่นะคะขวดหนึ่งก็ไม่แพงมากนะคะเพื่อนๆ70 บาทนะ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะถ้าไม่มีก็สั่งใน Shopee ได้เลยนะ น้ำตาลทรายนะคะวันนี้เราจะใช้อยู่ที่150 กรัมนะ แตงโมเขาจะให้ความหอมสดชื่นนะคะแต่ว่าความหวานไม่ได้มีมากนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมน้ำตาลทรายเข้าไปช่วยนะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะเติมน้ำ3 ลิตรก่อนนะ นี่นะคะป้าหมูใช้เป็นน้ำดื่มน้ำกรองนะคะไม่ใช้น้ำประปานะ น้ำดื่มน้ำกรองนะคะสะอาดปลอดเชื้อนะคะเวลาที่เราทำเป็นเครื่องดื่มหรือทำเป็นไวน์ออกมาเราก็จะมั่นใจในความสะอาดนะ เปิดเตาได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะเราจะใส่น้ำผลไม้เข้มข้นของติ่งฟงเข้าไปก่อนนะ ใส่หมดขวดเลยค่ะ เดี๋ยวเราชิมได้นะคะตอนที่เราใส่แตงโมเข้าไปแล้ว ชิมว่าได้ความหวานที่ เราต้องการหรือยังนะคะ เพราะว่าน้ำตาล150 กรัมเนี่ยป้าหมูเติมเพิ่มขึ้นมาให้มันมีความหวานที่ละมุนขึ้นนะตอนนี้น้ำก็เริ่มร้อนแล้วนะน้ำตาลทรายที่เราใช้นะคะวันนี้เป็นน้ำตาลทรายขาว150 กรัมนะคะใส่ลงไปเลย เราจะต้องคนด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำตาลเขาจะติดก้นหม้อไหม้ได้นะคะ เดี๋ยวเรารอให้เดือดอีกรอบนึงนะคะค่อยใส่แตงโมลงไปนะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่แตงโมลงไปเลย ในขั้นตอนนี้นะเราเทแตงโมลงไปแล้วก็เบาไฟนะคะ เบาจนเหลือไฟกลางนะแล้วก็ต้มต่ออีก10นาทีนะคะ เดี๋ยวครบ10นาทีมาดูกันนะ ตอนนี้เราก็ต้มน้ำแตงโมของเราครบ10นาทีแล้วนะคะนี่นะคะหอมมากเลยนะตอนนี้นะ เดี๋ยวเราจะปิดเตาเลยนะคะ เราจะต้มเพียงแค่10นาทีเท่านั้นนะเพราะว่าเราต้องการความสดแล้วก็ความหอมของแตงโมนะคะเอาแค่นั้นนะเราไม่ต้มจนเละจนเปื่อยนะคะ วันนี้เราจะหมักเข้าไปทั้งเนื้อนะ เดี๋ยวเราจะต้องพักน้ำแตงโมของเรานะคะให้เหลือประมาณอุณหภูมิที่35องศาก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะไปทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะเพื่อนๆรอชมนะ เหมือนที่ป้าหมูบอกตั้งแต่ตอนแรกนะคะว่าเราต้องพัก น้ำต้มแตงโมของเรานะให้ได้อุณหภูมิที่35องศานะอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะตอนนี้ก็ได้อยู่36องศานะ เราจะแบ่งน้ำใส่ถ้วยเล็กแบบนี้นะ วันนี้เราใช้ยีสต์ทำขนมปังนะคะ มี FC ถามป้าหมูนะว่าสามารถใช้ยีสต์ทำขนมปังได้เหรอป้าหมูก็ใช้ยีสต์ทำขนมปังทุกคลิปเลยนะในการทำไวน์นะก็ทำสำเร็จทุกคลิปนะคะ วันนี้เราใช้ยีสต์ที่1ช้อนชานะ เราจะต้องทำการเทสยีสต์ในน้ำที่เราแบ่งออกมานะคะโรยลงไปเลย คนเล็กน้อยนะคะให้ยีสต์เขาทำงานได้ง่ายขึ้นนะ ในระหว่างที่เรารอให้ยีสต์ทำงานนะคะเดี๋ยวเราจะเทน้ำแตงโมนี้ลงถังหมักนะ วันนี้เราจะใช้ทั้งเนื้อเลยนะในการหมักไวน์นะคะเนื้อแตงโมที่เราหมักลงไปนะคะก็จะได้ให้ความชุ่มฉ่ำแล้วก็รสแตงโมจะได้โดดเด่นด้วยนะ ถังที่เราใช้หมักไวน์นะคะเราจะต้องทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยน้ำร้อนนะคะต้องฆ่าเชื้อด้วยน้ำร้อนนะคะไม่ใช่น้ำเดือดนะ ถ้าเพื่อนๆใช้น้ำเดือดนะคะ ถังของเพื่อนๆก็จะละลายได้นะเพราะฉะนั้นเราจะใช้แค่น้ำร้อนในการลวกถังนะ แล้วก็คว่ำให้แห้งแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะเราเอาเนื้อลงไปก่อนนะเดี๋ยวเราจะเทน้ำตามลงไปค่ะ นี่คือยีสต์ที่ทำงานได้ปกติดีนะคะเขาก็จะขึ้นฟูให้เราเห็นแบบนี้นะ ถ้ายีสต์หมดอายุนะคะเขาจะตกตะกอนนอนก้นนะเขาจะไม่ขึ้นฟูแบบนี้นะคะอันนี้ถือว่าใช้ได้นะเราจะเทลงไปในถังหมักไวน์แตงโมของเราเลยนะคะ เทลงไปเลย ในขั้นตอนนี้นะคะเราจะปิดฝาถังนะต้องปิดให้แน่นก่อนนะคะเพราะว่าเราจะเขย่าถังนะคะ เราจะทำการเขย่าถัง การเขย่าถังนะคะเพื่อให้ยีสต์กระจายตัวได้ทั่วถึงนะก็จะทำงานได้ไวขึ้นนะคะ พอเพื่อนๆเขย่าถังเสร็จนะคะก็ต้องคลายฝาออกนะ นี่นะเราจะต้องคลายเกลียวให้หลวมแบบนี้นะคะเพื่อให้อากาศภายในนะคะสามารถที่จะดันออกมาได้นะแต่อากาศภายนอกไม่สามารถที่จะเข้าไปได้แมลงวันแมลงหวี่ก็ไม่สามารถลงไปวางไข่ในถังได้นะคะเราจะหมักในอุณหภูมิห้องไว้แบบนี้นะคะประมาณ 5-7 วันนะเดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตว่าหมักผ่านไป 5-7 วันเราจะได้รสของแอลกอฮอล์มากน้อยแค่ไหนนะคะเพื่อนๆรอชมนะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์แตงโมนะคะหลังจากที่ป้าหมูหมักไปตั้งแต่วันที่17เดือน5นะคะวันนี้22เดือน5นะก็ได้6วันนะคะ หลังจากที่ป้าหมูหมักครบ6วันนะคะป้าหมูก็ชิมแล้วนะไวน์แตงโมของเราก็มีรสชาติที่หอมหวานกลมกล่อมนะคะแอลกอฮอล์ก็ไม่มากเกินไปนะเหมาะสำหรับแม่บ้านอย่างเรานะคะเดี๋ยววันนี้ป้าหมูจะกรองกากออกแล้วก็น็อกยีสต์กันนะ นี่นะคะเราจะต้องเตรียมกระมังที่เราจะน็อกยีสต์นะคะกรองกากผ่านกระชอนได้เลยนะ นี่นะคะให้ ป้าหมูให้เพื่อนๆดูภายในถังนะ เห็นไหมคะ เนื้อแตงโมของเราก็ชุ่มฉ่ำเลยนะ เป็นเหตุผลที่ป้าหมูหมัก ไวน์แตงโมพร้อมกับเนื้อนะคะเพราะว่าเราต้องการความหวานความหอมความชุ่มฉ่ำของเนื้อแตงโมให้มากที่สุดนะ เดี๋ยวตอนนี้จะกรองกากทิ้งนะคะแล้วก็นำไวน์ไปน็อกยีสต์นะคะ กรองผ่านกระชอนได้เลยนะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆดูโมนี้เราไม่ทานนะคะเราจะเอาทิ้งนะ นี่นะคะ ก้นขวดเราไม่เอานะคะก้นขวดเขาจะเป็นซากยีสต์นะจะเป็นตะกอนซากยีสต์ที่เขากินน้ำตาลนะคะเราจะไม่ใช้นะเพราะว่าถ้าเราเทลงไปนะไวน์ของเพื่อนๆจะเสียรสชาติได้นะ เดี๋ยวเราจะตั้งเตาเลยนะคะ เปิดไฟเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะป้าหมูจะสอนให้เพื่อนๆแก้รสชาติของไวน์นะคะที่เพื่อนๆชิมแล้วอาจจะมีรสเฝื่อนหรือรสขมนะป้าหมูจะสอนให้แก้ไขรสเฝื่อนรสขมนะคะในขั้นตอนการน็อกยีสต์โดยการเติมน้ำตาลทรายนะคะ ในแต่ละคลิปของการทำไวน์นะคะป้าหมูจะเติมน้ำตาลเติมไซรัปต่างกันนะคะแล้วก็ปริมาณก็ต่างกันด้วยนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องดูจนจบคลิปนะคะ ไม่ใช่ว่าดูคลิปหนึ่งแล้วบอกว่าอันนี้ก็จะทำเหมือนกันไม่ใช่นะคะ แต่ละชนิดของผลไม้นะคะเขาให้รสชาติที่ต่างกันนะเพราะฉะนั้นป้าหมูก็จะเติมไซรัปหรือน้ำตาลต่างกันด้วยนะวันนี้เป็นไวน์แตงโมนะคะป้าหมูให้เติมน้ำตาลทรายขาวไปที่200กรัมนะ เราเติมลงไปในขั้นตอนนี้เลยนะคะอันนี้คือน้ำตาลทรายขาว200กรัมนะคะ เพื่อนๆจะต้องคนด้วยนะเดี๋ยวน้ำตาลเขาจะไหม้ก้นหม้อนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราน็อกยีสต์ได้ที่แล้วนะคะก็คือมือเราจับที่กระมังแล้วรู้สึกอุ่นมือนะคะ ก็คือปิดเตาได้เลยนะ เราจะน็อกยีสต์ให้ได้อุณหภูมิที่ประมาณ40องศานะคะ ตอนนี้นะคะเราจับกระมังก็อุ่นจัดเลยนะป้าหมูจะปิดเตานะคะ นี่นะคะได้39องศานี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะ เราจะต้องพักในส่วนของการน็อกยีสต์ให้ได้ 28 ถึง 30 องศาก่อนนะ ถึงจะไปสู่ขั้นตอนการบ่มไวน์นะคะเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมนะ ตอนนี้ไวน์แตงโมของเรานะคะก็ได้อุณหภูมิห้องแล้วนะเดี๋ยวป้าหมูจะเทลงถังสำหรับบ่มเลยนะคะ ในขั้นตอนของการบ่มไวน์นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะปิดฝาให้สนิทเลยนะ นี่นะปิดให้แน่นเลยนะคะ ปิดไว้ไม่ให้อากาศภายนอกอากาศภายในออกมาได้เลยนะคะ เราจะบ่มในอุณหภูมิห้องแบบนี้นะประมาณ7วันนะคะ เดี๋ยวครบ7วันนะป้าหมูจะมาอัปเดตนะคะว่าไวน์ของเราสีจะสวยขนาดไหนแล้วก็ รสชาติจะกลมกล่อมขนาดไหนเดี๋ยวป้าหมูมาอัปเดตนะคะเพื่อนๆรอชมนะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์แตงโมนะคะเพื่อนๆ สีสวยมากเลยนะคะเห็นไหม อันนี้ป้าหมูบ่มมาได้1สัปดาห์นะคะ1สัปดาห์น้ำยังใสขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราตั้งทิ้งไว้ 2-3 สัปดาห์นะ เขาก็จะยิ่งใสไปอีกนะคะสีก็จะยิ่งสวยใสแล้วก็รสชาติจะกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะ นี่นะคะป้าหมูใส่ขวดเห็นไหม อันนี้ใสมากเลยนะ ขั้นตอนของการบ่มไวน์นะคะนี่นะคะก็คือเราเทใส่ขวด หรือว่าใส่ถังตั้งเอาไว้นะถ้าใส่ถังตั้งเอาไว้นะคะก็ประมาณ1สัปดาห์เขาจะตกตะกอนนอนก้นนะคะเราก็ย้ายมาใส่ขวดนะเราจะเปลี่ยนขวดไปประมาณ 2-3 รอบนะคะอันนี้นะคะเห็นไหม อันนี้ก็คือการตกตะกอนของเขานะ นี่นะคะพอเราบ่มมาสักพักหนึ่งนะ สัปดาห์2สัปดาห์เขาจะตกตะกอนแบบนี้นะคะเห็นไหมคะน้ำด้านบนก็จะใสแจ๋วเลยเห็นไหมเราก็เทเปลี่ยนขวดนะคะ เหมือนตัวนี้เห็นไหมคะ ตัวนี้เขาแยกชั้นกันชัดเจนเห็นไหมอันนี้คือป้าหมูทำไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะจะได้รู้ว่า ตกตะกอนนอนก้นเป็นแบบไหนนะคะ เห็นไหมคะ สีเข้มๆด้านล่างนี่คือตะกอน มันเป็นตะกอนละเอียดนะคะเพื่อนๆ มันไม่สามารถที่จะกรองผ่านผ้าได้นะ เราก็เอียงเทน้ำใสๆด้านบนออกนะ เหลือตะกอนนี้ไว้เราจะไม่เอานะคะ อันนี้ป้าหมูทำไว้ให้เพื่อนๆดูนะ เหมือนตัวนี้นะคะ อันนี้คือไวน์แอปเปิลนะ ป้าหมูเปลี่ยนขวดจนได้น้ำที่ใสกิ๊กเลยเห็นไหมคะ ด้านล่างก็ไม่มีตะกอนแล้วนะ ยิ่งเราบ่มนานนะคะ สีก็ยิ่งใส เห็นไหมคะ เหมือนไวน์ราคาแพงเลยนะ นี่นะคะ ด้านล่างคือไม่มีตะกอนเหลือแล้วนะคะ ก็คือแบบนี้คือเป็นไวน์ที่สมบูรณ์แล้วนะคะ เป็นไวน์ที่สมบูรณ์แบบแล้ว ตัวนี้เป็นไวน์แตงโมนะคะ เดี๋ยวป้าหมูบ่มทิ้งไว้นะ เขาก็จะใสแบบนี้เลย เขาก็จะใสแบบนี้นะ แต่ว่าก่อนจะใสเขาก็จะมีตะกอนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะว่าเทเปลี่ยนขวดนะคะ ก็คือต้องทำแบบใจเย็นๆนะ แล้วก็ตั้งทิ้งเอาไว้จนมองเห็นตะกอนนะคะ แล้วก็ถึงจะเทเปลี่ยนขวดนะ เดี๋ยวป้าหมูจะลองชิมไวน์แตงโมนะคะ หลังจากที่เราบ่มมา1สัปดาห์แล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะ สีจะสวยงามขนาดไหนกลิ่นหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ ดูค่ะ สีสวยมากเลยนะคะ น่าดื่มมากเลยนะ เดี๋ยวป้าหมูจะชิมนะ อุ๊ยอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากเลย ชื่นใจ มันสดชื่นอะแตงโมอะค่ะ รสแตงโมเลย คือกลิ่นหอมขึ้นจมูก ชื่นใจมากเลย เพื่อนๆต้องรีบทำนะคะ ไวน์แตงโมนะคะเพื่อนๆ บ้านเราเป็นประเทศที่มีแตงโมที่อร่อยที่สุดแล้วค่ะ มีแตงโมที่หลายสายพันธุ์มากเลย เพื่อนๆก็เลือกมานะคะ เอาที่แดงๆนะคะ เอาที่แดงๆหน่อยก็จะได้สีสวยๆนะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่ทำไปแล้วมีข้อผิดพลาดตรงไหนนะคะ แล้วก็รสชาติเป็นยังไงนะ ก็ทักแชททักไลน์มาพูดคุยกับป้าหมูได้นะ เพื่อนๆสามารถทิ้งคำถามไว้ได้นะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะกลับมาตอบให้กับทุกคำถามเลยนะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านด้วยนะคะ ทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วรู้สึกชื่นชอบและมีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำออกมาในครั้งหน้านะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ